เก็บเงิน
ครับหนู
เก็บเงิน
ขอยืมได้ไหม
เฮ้ยมาหาพี่มาร์คดีกว่า แต่แวดโดนใบ
ขอยืมได้ไหมครับ
ขับไม่ได้
ไม่ได้ขโมยอ่ะ
ฉีดยาไหมคะ
ใส่ชุดอะไรกันเนี่ย
ไปเป็นนักบินกันไหม
เข้าคอนักบิน
พี่ครับ
ฉีดครับฉีด
ให้กูมาเจออะไรแล้ว
เครื่องบินนายก
อุ้ยเอาบินเข้าผม
พี่ก็ฉีดได้นะให้พี่ฉีดไหม
ฮะ
ฮะ
พี่ก็ฉีดได้นะให้พี่ฉีดไหม
คือชอบด้วยนะพี่
เออ
โอ้ย
ไปหาเบอร์เกอร์แล้วครับพี่ผมไม่ว่างครับ
หมอบินเข้าผมครับ
พี่จอนพี่รถ
เมื่อกี้อะนะ1,000เก็บเงินที่หล่อคนนี้เลยครับ
พี่มาร์คมีไหม
รถหกอะ
รถหกรถนั่งหกอ่ะ
เข็มแบ้งครับ
นั่งหกมี
ไปตกปลาดีกว่า
อดีนี่ไงไปกับพี่มาร์ค
เหมือนแว่นดำน้ำเลยวะ
เก็บรถไม่แต่รถอยู่ในพาว
โอเค
ไปพาว
นี่ไงเดี๋ยวไปพาว
ที่พาว
ทำไมสุดหล่อ
ไหนน้องจิมจ้งพี่ขอดูหน้าหน่อย
ฮัลโหล
ฟ้าไม่รู้
มันหนูจะไปดำน้ำเลยถูกไหม
หนู
เหมือนไปโดดร่มอ่ะ แว่นกันลม
เลิกขึ้นไหมสุดหล่อ
เพื่อฝากจินจุ้งหน่อยนะ
มาร์คมาร์ค
รถเต็ม
มาร์คขึ้นมามาร์ค
ฮะ
มันไม่มีรถ60 โล
เออขึ้นมาไปพา60 โลก่อนแป๊บนึงลูกชิ้น
จะทิ้งแล้วหรอ
ขึ้นมาสิมาร์คขึ้นมามาร์ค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 
เดี๋ยวนี้หลวม
ขึ้นมา
กูหนีไอ้นั่นมาเจอไอ้นี่หนีผีมาเจอไอ้นี่โอ้โห
ด้วยกัน
กูเพิ่งหนีผีมากูยังเจออีกแล้วเหรอเนี่ย
จินจุ้งพี่มา
สำรวจข้างหลังหน่อย
กูปวดหัววะ
มาร์คลองสำรวจข้างหลังหน่อย
จอด
จอดเป็นไรอ่ะ
นี่นะบินนี่นะ
ว่ามึงคิดเอง
ลองดู ลองหันไปดูอ่ะ
กูเจอแต่ใครอยู่ในชีวิตกูเนี่ย
พี่มาร์คยื่นมือไปทำอะไรอ่ะ
ฮะแล้วผิดคนเราไปยื่นมือใส่พี่เดียเปล่า
ไอ้จอมึงจับเกียร์กูทำไมอ่ะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ เอ้ย
เกียร์ด้านด้วยน่ะ
เอ้ยรูปทำไมอ่ะจอร์ดเป็นไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมาร์ค
ไอ้จอร์ดรูปต้นขาพี่เคลียร์หน่อยจุ้ง
เฮ้ยพี่มาร์คอย่าหวั่นไหว
ไม่หวั่นไหวหรอกขนพี่ร่วงเลยเมื่อกี้
คือมีพี่หลอดคนเดียวไม่พอหรอ
โอ้โห กูเจอแต่ละคน ปวดหัวว่ะ
อุ้ยแขนติดแขนติด
เออเหมือแป๊บมีคนขาขับด้วยเหมือ
เดี๋ยวจะไปตกเบ็ดเอ้ยตกปลาด้วย
เออมาละ
พี่จอร์ด
หนูกินวิตซีแป๊บ
กูขึ้นปุ๊บมึงมาเลยเนาะ
ครับรถครอบครัว
ไปไหนเนี่ย
ไปจุ้งไปไหนอะ
ไปไหนล่ะ
ไปที่ตกปลา
แล้วปกติไปทำอะไรกันมา
ไปตกปลา
ไปตกปลาเหรอ
ใช่
เฮ้ยมาร์คทำไมรถเบรกไม่อยู่อ่ะ
ใครจับเกียร์
พี่มาร์คยื่นมาพี่มาร์ค
จอมารูปไอจอมารูปต้นขาพี่จินจุ้ง
พี่มาร์คแต่คนที่นั่งข้างพี่มาร์คคือสเตฟา
จุ้ง
นั่น
เอ้า
ไง
ปลาจับขาพี่ทำไมอ่ะปลา
ไม่ได้จับครับไม่ได้จับครับพี่มา
เอาแล้ว
เดี๋ยวกูโดดลงรถได้แค่นั้นแหละกู
ไหวนี่เหรอพี่ปา
ก็ได้
เดี๋ยวกูก็กดกระโดดลงรถเลยแหละ
หรือว่าปาชอบแนวนี้เหรอปาไม่บอกพี่อ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับชอบผู้หญิงครับ
อย่าพูดอย่างนี้พี่มาร์คเสียใจ
โอ้โห
จุ้ง
พี่จิจุ้งมึงดึงเบรกเกียร์เล่นทำไมเนี่ย
ฮะฮะ
อ่ะมึง
ฮะ
เฮ้ย
พี่จอทำไมพูดอย่างนี้
พูดมึงกับน้องคืออะไร
โดนนะ
ไม่พี่บอกว่าดึง
หนูรับไม่ได้เสียความ
พี่มาร์คผมเห็นนะแขนพี่น่ะ
กูเห็นรองเท้าน้อง
พี่มาร์ค มืออยู่นิ่งๆสิ
โอ้โห
ไม่กูเห็นรองเท้าน้องเบอร์เกอร์นึกถึงฟันมึงไง
ไปแล้วควาย
เอ้ย
กูไม่อยากอยู่บนรถเนี้ย
ปาทำไมทำงั้นน่ะ
น้องป้าทำไมทำงั้นล่ะ
เอ้าทำไม
เราส่งมาไว้หลังรถก่อน
กู
พี่มาร์ค
เจอแต่อะไรวะเนี่ยโอ้โห
เอง ดูแลน้องฟ้าเอง
พี่มาร์คคือถ้ามันพี่มาร์คไปทำอะไรเขาเขาถึง
โอ้โห
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
กระโดดอะ
กูปวดหัวว่ะ
ต้องไว้หลังรถ
อะไรเนี่ยพี่มาร์ค
เดี๋ยวพาไปบ้านพี่
ไอ้พาผมไปหาหญิงพาผมไปหาหญิงดิ
มาต้องไว้หลังรถ
ไอชุบต้องชุบต้องชุบไม่ใช่เหรอ
พี่มาร์ค
เออพาไปบ้านพี่ไปดิไป
ฮะไม่ไปครับไม่ไปครับไม่ไปครับไม่เอาครับ
เราไปบ้านแก๊ง
ไปบังคับบังคับ เป็นศพ
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
ไปไปเลยไปเลย
เอาไว้บนเบาะเอาไว้บนเบาะ
ไอ้ฟ้าเอ็งอดทนหน่อยน้องบ้านแก๊งเด็กด้านใน
ถ้ากูมีอาวุธเมื่อไหร่นะกูบอกเลย
ไปบ้านกุ้งนะ เพราะว่าเป็นญาติห่างกับบ้านปู
ศพอีกศพ
อะไรพาไปตกปลาจะไปตกปลา
มา เดี๋ยวหนูขับเองไม่ได้เรื่องเลยสักคน
เดี๋ยวอุ้มกูดีเดียว
แม่คือจะไปไหนเนี่ย
มันตก
ไปตกปลาครับไปตกปลาครับ
ไม่ต้อง
ไปหาหญิงครับ
แต่หนูจะขับ
ไอ้จอมันไม่น่า
อะไรนะ
ไปบ้านกุ้งนะญาติห่างๆกับ
ได้
ของบ้านปู
ไม่เอาจุ้งจุ้งไปที่ตกปลา
แก๊งบ้านแก๊ง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
พี่จอร์ด
สวย
ได้นะเดี๋ยววันแข่งกูไม่มาเลยนะ
ไอ้ฟ้าเป็นไร
งอนเลยอะ
เฮ้ยพี่
มีใครหายไปหรือเปล่า
ใครอะ
พี่เจ้าหนู
ไอ้จอร์ดอะไอ้จอร์ดไปไหนอะ
สี่เคยดูไอ้นี่ปะไอ้อะไรที่มันล่อเด็กไปหลังโขดหินอะปา
โอ้โห
มันชื่ออะไรว่าจำไม่ได้ว่ะ
กูหนีมันมาเจออะไรวะเนี่ย
โอเค
ไม่มีที่ชุบเหรอชุบผมหน่อยดิ
นี่ชุบเหรอ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
มีพอดีด้วยฮึบฮึบฮึบ
พี่มา
ฮึบฮึบอย่ามอง อย่ามองพี่ช่วยชีวิตคน
โอ้โห
เลือดมันจะพุ่งอย่ามอง ไม่ทันไม่ทันถ่ายไม่ทัน
กูปวดหัวแล้วครับพาผมไปตกปลานะครับอ้าวแล้วเนี่ยพี่จอร์ดอะเป็นไรอะ
นี่ไง
เป็นไรอะไม่กินน้ำส้มเหรอไปชุบพี่มาชุบดิพี่มา
โอ้เปลืองเอดีไหมเนี่ยแพงด้วย
ไอติม
แดดมันร้อนอะน้อง
มีไอติมไหมมีใครมีไอติมไหมจะตายอ่ะไอเบเกอร์มีไอติมปะ
เมียเดียวเพิ่งกินไปด้วย
เบอร์เกอร์
ไม่มีเนี่ย
ประเทศจะดีเราควรไปหา
ไม่เราไปอยู่ตรงที่ตกปลาก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่
มือก่อนนะโน้ตขับไหมเออมาละ
ไม่ขับแล้วไม่ขับแล้ว
แล้วผมจะตายแล้วอ่ะ
มือ
ผมจะตายไม่
มาหนูขับเอง
ไม่มีใครมีไอติมไหมหรอผมจะโอ้ย
ตัวอุ้มเลยใช่ปะ
เฮ้ย
ตายดีไร
เป็นอะไรเนี่ย1521ครับกูจะไม่เข้าประเทศจริงนะนี่กูพูดจริงกูงอนแล้ว
เฮ้ยไอเบอร์เกอร์
โอ้กูตาย
ไอเบอร์เกอร์
เจอแต่อะไรวะเนี่ย
นายกเป็นไรอ่ะนายกประเทศเราเป็นไรวะ
นายกไม่ยอมเสกเครื่องบินให้หนู หนูหมดไฟในการเล่นซัมเมอร์ละ
วันนี้ซ้อมเลยครับไม่ซ้อมครับไม่มีซ้อมแล้วครับไม่มีชื่อผมในรายการแล้วครับ
อันนี้ขับเลยครับได้อยู่
ดูบ้านแก๊งเราอบอุ่นนะเดีย
รออะไรอ่ะพี่บ้านแก๊งเรา
นั่งด้วยนะระวังตกรถ
กูเจอแต่อะไรวะเนี่ย
จริง
มันช้านิดหน่อย
ไม่ซ้อมครับวันนี้ผมเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยโอ้โหโดนทิ้งอีกกูจะไปถือไปตกปลาไหมเนี่ยกูโดนทิ้งอีกเอ้ยเอ้าโอ้โหเออเนี่ยมาละ
ไม่ก็อุ้มคนนึงดิอุ้มแล้วก็อยู่หลังรถอ่ะไม่ต้องนั่งอ่ะ
พาไปที่ตกปลาก่อนเราต้องยังพาไปไม่ถึงฝันเลยไปที่ตกปลาก่อนเมื่อกี้ไม่มีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้อะ
คันใช่ไหม
ใช่
เราไม่ไปเปลี่ยนชุดจริงๆหรอ
กูปวดหัว
อุ๊ยชนอะไรอ่ะ
ชนอะไรอ่ะ เอา
มันติดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ติดอะไรอีกอะ
ฮะ
มันจะถึงที่ตกปลาไหมเนี่ย
มันชนอะไรอ่ะ
เอาทำไมมีแต่ปัญหาวะ
เอ้นูเข้ามานี่
ไม่มีแต่ปัญหา
จะพาไปดูของดี
แล้วพี่ชุบผมแล้วผมมันเหลืออีก2 นาทีอะคืออะไรวะรีไวท์
เมื่อกี้มันมีอะไรแข็งๆอยู่ตรงนี้จริงๆนะ
ชุบหน่อยได้ปะเหลืออีก2 นาทีอะเฮ้ยเปิดไหนไม่ได้
อ๋อ
ชุบหน่อยนะผมเหลืออีก2 นาทีอะ
แต่ก็เกิดยังไง
เออนะไปที่ตกปลาก่อนไปให้ถึงก่อนไปให้ถึงก่อนเอ้ย อ๋อมันเกิดเอง ชีวิตติดลบจัดเลยเจอแต่อะไรวะ
มันเบรกบูทได้ไหมคันนี้
เบรกได้
ดูพี่ชายกูเปิดมาเจออะไรดีๆกูแต่ละอย่าง
หนูเบรกบูทตึงด้วยไง
อันนี้ไม่ใช่เบรกบูทเมื่อกี้เบรกเลย
ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้เบรก
เออ
นี่ขับรถตึงที่สุดใน LK
ใครเหรอพี่
จินจุ้งครับ จินจุ้งโอ้ยชนอีกแล้วเฮ้ยเมืองเรามันอะไรเยอะเนาะ
เมื่อไหรถึง
อะไรเนี่ยเคลียร์ทีหนูว่าหนูก็ขับลงถนนโล่งๆนะ
ปวดหัววะพี่เดีย
ว่า
ทำไมพี่ได้แต่อะไรดีๆทำไมผมได้แต่อะไรวะ
ได้แต่อะไรดีๆพี่ไปนอนแล้วน่ะ
ฮะไปนอนอะไร
เดี๋ยวไม่ตื่นตอนซ้อม
กูจะเกิดแล้ว นายกแกล้ง
มาสิเก็บรถก่อน
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเรา
พี่มาพี่มา
กลับ
พี่มา
เอ้ยเอ้ยไอ้จอร์จทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่จอร์ด
อะไร
โอ้โห
What the fuck?
เอากูหมด
เนี่ยแต่งแบบนี้กระโดดน้ำลงเลยนะเนี่ย
เออจอร์จ
ไม่พี่
เรื่องถาม
อืม
ฟันมึงเหลืองจังวะ
ฮะไอ้เหี้ยมาร์กไอ้เหี้ยตุ๊ด
ฟ้าฟ้าก่อนออกฟ้า
กดออกอะไรวะ
ก่อนออกไง
กดออกฮะกดออกให้ทำอะไร
เกอร์ก่อนออก
ทำอะไรวะ
เห็นไหม
พี่ครับพี่สาวครับ
ครับ
อุ้ย
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อมิวาครับ
แล้วพี่มาฟังคนเดียวตรงนี้แฟนไม่ว่าเหรอ
ไปฮะ
เอาเบอร์เกอร์ ไม่ต่อ
อยากออกพี่
ออกเถอะออกเถอะออกเถอะเข้ามาใหม่